เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาเก็บอาวุธของไทสูจู้กันนะครับ ถือว่าเก็บง่ายมาก เล่นในโหมดที่ยากที่สุดไปเลยนะครับของเกม ไปแล้วครับไทสูจู้ อยู่ไหนอยู่ไหน และคลิปที่ขอกันมาเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยทำให้นะขอรับโจผีเอยแล้วก็หลายอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนของไอเทมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูนะ ขอรับมา เรามาดูในส่วนของอาวุธของไทสูจู้กันก่อนเลยนะ ขอรับเน่พลังโจมตี สามสิบแปด นะครับ มีเพิ่ม อ่าไอพลังป้องกันด้วย สิบแปด นะ ขอรับมา แล้วก็ขอใส่ไอเทมลูกแก้วจอกอ เพิ่มขอบเขตการโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ใส่เป็นเอ่อ เพิ่มหลอดหลอดมูโซแล้วกันเต็มสุดนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของภารกิจนะครับ ให้กำจัดใครว่า ซุนกวนและจิวท่ายนะครับ ก่อนที่สองคนนี้จะมาพบหน้ากันนะขอรับไปเราไปลุยกันเลย ด่านนี้นะครับเป็นด่านแรกของไทสูจู้ซะด้วยก็ถือว่าง่ายเลยแหละ
We'll trap Sun Quan by luring him
ขนาดเล่นในโหมดที่ยากที่สุดนะครับ
East Fortress.
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องรอนะรอ
Everyone else,
ก่อนนะครับ
hold the enemy back as long as you
รอให้มันเกิดเหตุการณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็หาฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อืมฟาร์มมูโซไปครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยไปกำจัดป้อมได้หนึ่งป้อมแล้ว อ่าลุยเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงโดนยิงเอาครับ ค่อยๆครับ แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆนี้ค่อยแล้วค่อยออกไปข้างนอก แล้วก็คลิปต่อไปนี่จะเป็นกรวนะครับ part สุดท้ายแล้วนะ ขอรับ รับรองว่ามันแน่นอน อยากให้ช่วยดูกันหน่อยนะ ขอรับ <laughs> ยอดวิวมันน้อย แต่ยอดวิวสามก๊กเยอะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะ ขอรับ มา เอาละเดี๋ยวเรารอบริเวณนี้ก่อนนะครับรอให้ รอให้ซุนกวนเข้ามาในค่ายนะครับเราถึงจะตีซุนกวนได้นะครับถ้าเราไปตีตอนนี้นะครับ ไอเทมจะไม่ปรากฏออกมานะ รอ รอรอเลยตอน
Poor little baby, hiding in your father's shadow.
นี้นะครับ
What did you say?
มาครับ
I'll shut your mouth for good.
รอให้ซุนกวนเข้ามาในค่ายเรา แล้วเราก็จะตีมา พอตีซุนกวนหมดฤทธิ์แล้วนะครับก็ซุนกวนก็จะเรียกจิวท่ายนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เอาละมาตอนนี้อย่าเพิ่งไปตีนะรอให้มันเข้ามาในค่ายก่อน ล่อมันเข้ามาล่อมันเข้ามาครับ มาเลยวิ่งมาเลย ทำตามนี้นะไม่งั้น ของไม่ drop นะครับอาวุธขั้นสุดยอดไม่ drop นะครับเอาครับตีไปเลย ไปลุย อืมนั่นแหละครับโดนเข้าไปโป๊กโป๊กใส่มูโซขั้นสุดยอดไปเลยตึกตึกครับโดนเข้าไปครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ซุนกวนเรียกจิวท่ายมาแล้วนะครับไปครับเราก็ไปสังหารจิวท่ายกันเลยนะครับ ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องไปทางนี้นะขอรับ ไปดักไทยเอ่อไปดักจิวท่ายไว้ มาแล้วครับเข้าใกล้กันแล้วเอาตีเลยนั่นแหละครับล่วงจากหลังม้า รีบตีมันให้ตายเร็วๆนะครับนั่นแหละครับ จะจะไปไหนไทย จะไปไหน จะเรียกไทสูจู้อย่างเดียวเลยเว้ยจิวท่ายเออ ต้องรีบสังหารจิวท่ายซะนั่นแหละครับนั่น ใส่ลูกแก้วเจาะเกาะมามันดีอย่างนี้นี่เองเรียบร้อยเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยก็มูโซขั้นสุดยอดไปสิเรียบร้อยครับ กล่องไอกล่องอาวุธขั้นสุดยอดของ ไทสูจู้ก็ปรากฏออกมาแล้วนะขอรับว่าด่านนี้ถือว่าง่ายมากๆไปเลยครับเราไปดูกันเลย นี่เลยอยู่นี่ครับไปครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ รอดูให้จบก่อนนะขอรับ <laughs> ไปเลย ด่านแรกของไทสูจู้ซะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายนะขอรับ ไปครับ ไปเก็บของกันแล้วก็ระหว่างนี้ก็ฟาร์มูโซไปเลยนะครับ นี่ไงอยู่นั่นเอง ไอเทมอาวุธขั้นสุดยอดของไทสูจู้นะขอรับไปเลยต่อไปหมดภารกิจแล้วนะขอรับต่อไปเราก็ไปจัดการซุนเซ็กเลยนะครับ ซุนเซ็กคู่หูของไทสูจู้นะครับแต่ตอนนี้ก็มาตีกันก่อนนะครับ มา ว่าไงล่ะซุนเซ็ก เฮ้ยไม่อยู่ในอ้อมกอดของข้าสิไทสูจู้ <laughs> ไปครับตีครับถือว่าไม่ยากนะแต่จงระวังนะครับถ้าเล่นในโหมดที่ยากที่สุดมันตีแรงนะขอรับ ถึงจะด่านแรกก็เถอะ ไปแล้วครับมูโซขั้นสุดยอด ตึงตึงตึงเหมือนยักษ์เลย <laughs> ไทสูจู้เหมือนยักษ์เลยเนาะ อืมท่าทางเหมือนยักษ์นะครับ ยิ่งใช้กระบองนี่ยิ่งเหมือนยักษ์เข้าไปใหญ่เลยครับไม่เหมือนนะผมว่าใช่เลย <laughs> เอาครับสังหารได้เก้าสิบสี่ตัวแล้วครับไม่ต้องห่วงครับหัวสิงมีสำรองแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยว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 จะจะใส่มูโซเหมือนกันเหรอข้าขอใส่มูโซก่อนแล้วกันเนาะท่านจอมยุทธนะครับโดนเข้าไปจึกตึงตึกย่อซ้ำครับตามไปซ้ำนั่นแหละครับนะ เก้าสิบเก้า ตัวแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ หัวสิงออกมาแล้ว สบายแล้ว มา ว่าไงล่ะซุนเซ็ก อืม ว่าไงล่ะ มา เปิดหัวสิงไปเลย มา ให้ตีก่อน ป๊อกป๊อกนั่นไง โอ้โห พลังลดวืบเลย นี่ขนาดใช้หัวสิงนะเนี่ย พลังยังยังลดวืบขนาดเนี้ย เอาหลุด หลุดคอมโบอีก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอเค ได้อยู่ จบ เรียบร้อย
I've taken out an
เป็นไงล่ะท่านจอมยุทธ จบแล้ว โอ้ คลิปนี้จบไวมากเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิป God of God of War ภาคสามคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ End Game จบเกมกันสักทีนะครับ รับรองว่ามันแน่ถูกใจแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เฮ้ย แล้วก็คลิปนี้ผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิป God of War ภาคสุดท้าย End Game สวัสดีครับ
Sunse, behold. This is the new world that we fought to create. The long battle has ended. May our weapons rest along with the souls of the dead. Farewell. For now.